สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาเฮ็ดฉู่ฉี่ปลาทูนึ่งเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย ปลาทูจ้าสองโต เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดจ้า เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว เครื่องพริกแกงเผ็ดจ้า ใบบักฮูด พริกสด พริกแดงจินดา กะทิจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาใบบักหูดจ้า มาฉีกเอาก้านตรงกลางออก เดี๋ยวเราจะซอยใบบักหูดเป็นชิ้นน้อยๆจ้า เอาไว้โรยหน้าฉู่ฉี่ปลาทูเรา หั่นใบบักหูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาใส่ถ้วยพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาพริกแดงจินดาจ้า มาหั่นไว้ หั่นฝอยๆจ้า เม็ดพริกเราก็จะขูดออกจ้า เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่ง แล้วก็ขูดเอาเม็ดออกจ้า แล้วก็หั่นพริกให้เป็นชิ้นน้อยๆจ้า เฮ็ดเมนูฉู่ฉี่ปลาทูนึ่งก็เฮ็ดง่ายจ้า เครื่องปรุงบ่หลาย เราก็หั่นพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วก็เอาใส่ถ้วยพักไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทอดปลาทูกันเลยจ้า เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันพืชเราก็ใส่ให้พอท่วมกับปลาทูจ้า รอให้น้ำมันพืชร้อนก่อนจ้า น้ำมันพืชก็ร้อนแล้ว เอาปลาทูลงทอดเลยจ้า ทอดปลาทู เราก็จะทอดไปจนกว่าว่าให้ปลาทูเราสุกเหลืองกรอบจ้า ทอดด้วยไฟอ่อนอ่อน เราก็ทอดปลาทูมาสักพักหนึ่งแล้ว เสร็จแล้วก็มากลับปลาทูจ้า กลับปลาทูแล้วก็ทอดปลาทูต่อจนกว่าว่าปลาทูสุกทั่วกันทั้งสองด้านจ้า ทอดปลาทูมาเรื่อย ปลาทูเราก็สุกเหลืองกรอบแล้วจ้า ปลาทูก็สุกทั่วกันทั้งสองด้านแล้ว เสร็จแล้วก็ตักขึ้น เอาไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันจ้า เสร็จแล้วเราจะมาผัดเครื่องพริกแกงกันจ้า เอากระทะตั้งไฟใส่กะทิลงไป กะทิร้อนแล้ว เสร็จแล้วก็เอาพริกแกงเผ็ดจ้า ลงไปผัดกับกะทิเรา พริกแกงเผ็ดยายอ้อยก็เอารากผักชีตำเพิ่มจ้า จะเฮ็ดให้ผัดฉู่ฉี่เรามีความหอมจ้า เสร็จแล้วก็ผัดเครื่องพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันจ้า ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าว่าให้เครื่องพริกแกงกับกะทิเราเข้ากันมีกลิ่นหอมจ้า แล้วก็ผัดให้กะทิแตกมันจ้า ผัดไปเรื่อยๆ เราก็ผัดกะทิกับเครื่องพริกแกงมาเรื่อยๆ กะทิเราก็เริ่มแห้งขอดลง เราก็เติมกะทิไปเพิ่มอีกจ้า แล้วก็ผัดต่อไปอีกเรื่อยๆก่อนจ้า ผัดกะทิกับเครื่องพริกแกงก็มีความหอมขึ้นมาแล้วจ้า ผัดต่ออีกจักหน่อยให้กะทิแตกมันจ้า ผัดเครื่องพริกแกงกับกะทิมาเรื่อยๆ กะทิก็แตกมันแล้วจ้า เครื่องพริกแกงกับกะทิที่ผัดก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วจ้า เสร็จแล้วก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยจ้า ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาจ้า ใส่ผงปรุงรสจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนจนกว่าให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเข้ากันดีจ้า คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้า ว่ารสชาติได้ตามที่เราต้องการบ่ รสชาติได้แล้วจ้า รสชาติของฉู่ฉี่ปลาทูก็จะรสหวานนำจ้า แต่บ่ให้หวานหลายจ้า ความเค็มปลาทูก็มีรสชาติอยู่ในโตอยู่แล้วจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ใบบักหูดจ้า เสร็จแล้วใส่พริกแดงจินดาซอย เสร็จแล้วคนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เครื่องฉู่ฉี่ปลาทูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกลงจากเตาเลย เราก็เตรียมปลาทูใส่จานไว้ เสร็จแล้วเอาน้ำฉู่ฉี่มาราดใส่ปลาทูจ้า น้ำฉู่ฉี่ปลาทูก็ราดลงไปหลายๆเลยจ้า บางคนอาจจะบ่มักน้ำฉู่ฉี่ข้นๆ ก็เติมหางกะทิได้จ้า น้ำแกงฉู่ฉี่ปลาทูเอาไว้คลุกกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็จะหอมจ้า หอมกลิ่นเครื่องพริกแกง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาใบบักหูดกับพริกที่เหลือจ้าโรยลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ฉู่ฉี่ปลาทู ฉู่ฉี่ปลาทูกินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม